แบ็คซ้ายก็ ดึงเนี้ย เขากระแทกคนก่อนเลยพอถึงเรา เราก็เล่นแบบ ให้ไปงั้นต้องได้เลย ก็จะกระแทก
ดูเรียกกันด้วยเรียกกันด้วย
เราเข้าไปยังไม่ถึงบอลเราก็แทกคน
ลูกนั้น
ก็เราก็จะเล่นบอลเข้ามา บอลเลย
ยืนอย่างเงี้ย ยืนอย่างเงี้ยตัวนี้แทนที่จะ
เข้าหาบอลยืนหาบอลไปยืนไม่ใช่กองไม่ใช่ประตู ยืนรอ
แค่นี้ไง
เริ่มขึ้นหลังแล้ว
บอกพี่ศักดิ์
ครับ ยังไม่แน่ครับ 4-2 มีโอกาสครับ บีดีแมมเบอร์ ทำมาดีแล้วครับพลาดไปนิดเดียวครับมา โดนบีดีซีเนียร์ขึ้นนำไป 4-2 ครับมาดูกันใหม่ครับครึ่งหลังครับครึ่งหลัง มาต้องตัดสินกันที่ครึ่งหลังด้วยนะครับ
สีส้มก็เลยบ้างก็อยู่ได้นะ เรเดียนก็ประตูเรา
ผมระวานแห้งเลยเนี่ย แห้งเลยนี่เหนื่อยไม่ออก
ไอ้ โน้ตน่ะโน้ตพยายามตัวชนน่ะเข้ามาตัวชนมาด้านนี้ก็มานะไม่ใช่ไปอยู่แบ็คขวาอย่างเดียวไม่ใช่บอล11 คน แอนเนียกวาดหน้าบ้านเลย
มาชมกันครึ่งหลังครับ ถอยมาครับ
มาถามโค้ชมาถาม
ยิงก็ได้ครับเคลียร์ก็ดีครับ ก็ถือว่าโตแรงจริงๆได้แต้มเลยนะครับ เปลี่ยนเอาลงมาเล่นกันใหม่ครับตอนนี้ ดีดีแบมเบอร์
ลงมาหลังเนี่ย
ครึ่งหลังมาดูกันใหม่ครับจะทำคืนได้หรือเปล่าครับ จูเนียร์ โยนบอลยาวไม่ผ่านครับออกไปครับ
อย่างนี้ไม่ต้องโทษ
คู่นี้เป็นคู่พิเศษครับต่อจากคู่นี้ยังเหลือบอลอุตสาหกรรมอีกคู่นะครับ คู่ชิงชนะเลิศนะครับน่าจะได้ไปแล้วนะครับเรเดียนคะแนนสูงสุดครับ เรามาเชียร์มาชมมาเชียร์คู่นี้ต่อไปครับ ดีดีซีเนียร์ครับจากถูกนำไปเป็นผู้นำมาคืนมาเล่นใจเย็นครับเล่น ค่อยๆเคาะทำช่องครับทำทางไป มาแล้วครับแบมเบอร์จะได้ไหมไม่ผ่านดิวซีเนียครับ
คนเดียวคนเดียว
การเล่นใจเย็นครับ
มา
ดึงผู้เล่นให้
เอาคน
มาเปิดช่องว่างก่อนแล้วค่อยจ่ายครับ
ไล่ตัวเอาคน
นี่ถือว่าประสบการณ์สูงครับ ผู้เล่นของเราอายุอานามเยอะแต่ประสบการณ์มีไว้ให้เราคิดนะครับ
ถอนไปดูตัว
27วางบอลยาวเลยครับลูกนี้ จะใช้วิธีฉาบฉวยครับ บอลยาวนี้ไม่เป็นผลครับพี่หมึก
ยอดเลยพลิกได้
นี่ก็เล่นตลอดครับ
พลิกได้เลยพี่ตุ้ย
มาเข้าหมายเลข88จ่ายคือไปมัน
ไปกลางได้พี่มัก
ดังดึงบอลครับระวังลูกบวกนี่โอ้โหประตูได้เหินครับประตู
ประตูไม่ปล่อยไว้นะ
ได้เหินครับได้เหิน
เอามุมไปดิ
ประตูบินครับ
สอง
แต่ลูกคิดอินเข้ามาครับ
ไป
เอา
มีโอกาสสองไหมสองแล้วโอ้
เลย เอ้ ย
ย
ประตูไม่ปล่อยเว้ย
ต้องชมผู้รักษาประตูครับการสกัดบอลไว้ได้ครับรับบอลไว้ได้
ถอยไปถอยไป โอเคเนี่ยตัวนี้แหละ อย่างนี้แหละ
มีโอกาสนะครับดีๆแบมเบอร์ครับขึ้นนำไปก่อนเรายังทำได้ใน2ประตูเราจะทำไม่ได้เหรอ กูยังเอาใจเชียร์อยู่ครับช่วยกันเล่นครับ
จึกด้วยจึกด้วย
โค้ชอุบลบอกเดินหน้าลุย
เดินหนึ่งพัน
เดินมาหาดิ
ต้องลุยครับต้องลุยอย่างเดียวอย่าปล่อยช่องไว้ไม่ได้ครับ สกัดบอลออกไปก่อนครับเป็นลูกทุ่มของดีดีซีเนีย อันนี้ก็เห็นทุกสนามครับเราเห็นเล่นกันครับ ผู้อาวุโสครับส่วนมากนิยมจัดกันนะผู้อาวุโสนะ คุณสมานนะ ก็ว่าผู้อาวุโสแล้วรู้เยอะครับรู้ดีก็ ตอนนี้ก็ดีขึ้นครับปกติเล่นใช้ปากเล่นเดี๋ยวนี้เงียบครับทั้งสนามนี้เงียบครับใช้ฝีมือจริงๆครับ ผมไปเจอหลายสนามผู้เล่นที่อาวุโสเยอะๆเนี่ยส่วนมากจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่นี้ไม่มีเลยครับ เราเริ่มเรียนรู้เรื่องของทักษะการเล่นบอล ต้องเล่นด้วยตัวเองครับอย่าใช้ปากเล่น <laughs> นะพี่สมานนะ มาดูกันใหม่ครับเล่นกันนิ่งครับนอกจากผู้รักษาประตูเทนนิสต้องใช้ปากโอ้โห เมื่อเท้าซ้ายเท้าขวาได้หมดครับผมไม่รู้จะพากเบอร์อะไรครับ ศูนย์หน้าของดีดีซีเนียร์เนี่ยคนนี้นะครับ ข้อดีจริงๆครับ ยิงคนเดียวน่าจะ3 ลูกแล้วนะ
หน่อยหน่อยหน่อย
ที่ดูนะ แท็กติกมีอะไรมอบไหมครับแท็กติกอาจารย์บอล เดี๋ยวมอบถ้วยแล้วกันนะครับปกติสนามจะมอบบอลไป1บอล1ใบ มาดูกันใหม่นานๆเราภาคทีครับอาจารย์อุบลพาผมมาภาคผมก็มานะพี่สมานวันนี้ได้รับเกียรติจากพี่สมานของเรา
ไม่ต้องเข้าไปหมดดิเข้าไปหมดเลย เข้าไปเอาบอลหมดเลย
ก็ดีใจนะครับมาเจอกันในสนามดีๆสปอร์ตนี่นักภาพของนครปฐมยูไนเต็ดแล้วก็
เข้าไปเอาบอลหมดเลยอ่ะ
รับภาคทั่วไปครับ
ไปพลิกได้พลิกได้พลิกเลยพี่ตุ้ย
มาดูกันใหม่แบมเบอร์จะยิงไหมแม่หมุนซ้ายหมุนขวายิงครับโอ้โห
เย้
ลูกนี้จังหวะช้าไปนิดนึงครับถูกผู้เล่นของดีดีซีเนียบังบอลไว้แล้วครับ จบเกมโอ้โหทางนี้ไม่มีเลยครับแม่ยืนไม่ถูกตำแหน่งบางคนยืน เล่นไม่ดีแต่ยืนตำแหน่งดีนะครับได้เป็นช่องเป็นฉากได้เหมือนกันครับ ในลูกทุ่มของดีดีซีเนียครับ เล่นอะไรก็สบายตอนนี้ครับขึ้นนำไปอยู่ครับ
โต้ ได้
บอลอย่าไปเข้า
ผู้ตัดสินมองไม่เห็นครับบังบอลครับแต่ผู้เล่นรู้ครับใครทำออก
บอลอย่าไปเข้าทื่อๆดิยึกครับให้เขา
ใครทำออก
เสียจังหวะบ้าง
รู้ตัวครับ พักกัน บอลเรานี่เอาเปลี่ยนบอลใหม่โอเค พี่มันก็ไปนี่ก็ได้ จ่ายสั้นๆมาครับซีเนีย
เดินก็เดินให้หมดทุกตัวเดินเดินบังดิ
มาวางยาวครับ วางยาวนี่มันต้องเป็นสนามใหญ่ครับเบอร์27มากะฉาบฉวยครับ
ตัดหน้าเลย
มาเข้าเท้าอยู่ซีเนียครับมาสัก ยังได้เล่นลูกครับ พี่สมาน 5-2 นะ คิดว่าแบบเบอร์จะตามทันหรือไม่พี่สมานผมคิดว่าอย่างนี้มันมีโอกาสเหมือนกันนะลูกกลมๆนะพี่สมาน นะ ครึ่งแรกเล่นนำไปก่อนแล้วนะ
หน้าเราไม่ได้วิ่งเลยนะ ข้างหน้าอย่างเดียวเลยเชียน
ดีๆแบมเบอร์ได้บอลครับมองซ้ายมองขวาตัดสินใจช้าครับเมื่อช้าช่องมันก็หมดครับ
ข้างหน้าเลย
ตรงนี้ต้องจ่ายเร็วครับทำเร็วคิดเร็ว
ข้างหน้าเราไม่ได้วิ่งเลยจาน
ครับทำเร็วคิดเร็ว
ข้างหน้าเราไม่ได้วิ่งเลย
เป็นลูกทุ่มของดีดีซีเนีย ทีมพี่อุ๋ยครับ วันนี้แข่งมา4แมตช์แล้วนะดูดิแข่งมา4แมตช์ยังฝีมือขนาดนี้ครับ
สายว่างสายว่าง
โอ้เราเล่นไม่ได้เหมือนท่านนะครับท่านฝึกซ้อมมาดีครับ
สวยฟัก
ลีลาปัญญาวิเศษโอ้โหจ่ายลูกนี้ไพ่แบงค์ยังได้ครับจับสองสามครับสามไป
ใส่ดิ
ยิงไปโอ้โหไม่ทันครับถูกกองหลังเบาบางครับ มาสูงยาวเขาดีสองคนนี้ใช้ได้ครับ
วิ่งเยอะวิ่งเยอะ
คู่พิเศษครับ ตัวเยอะวันนี้ครับอาจารย์อุบลบอกว่าต้องการชื่อเสียงอย่างเดียวครับ ครับอยาก เราคืนกำไรให้ลูกค้าได้ไหมได้ไหมโอ้โห
พลิกได้ เอ อ เฮ้ยประตูสูงอีกแล้ว
ลูกนี้ ต้องชมผู้รักษาประตูครับไม่วอกแวกครับพี่มาน
เสียหายเลยเว้ย
ถูกจ่อยิงแล้วแกยังเซฟไว้ได้นี่ถือว่าสุดยอดนะครับ ประตูต้องนิ่งด้วยครับ มันถูกจุดโทษนะครับต้องนิ่งแล้ว
ขวาว่างขวาว่าง
มาดูกันใหม่ครับ ดีๆแบมเบอร์แบมเบอร์
เอารับเลย
แบมเบอร์ได้อีกสักลูกสวยนะครับแบมเบอร์
เอาไงเอก
จ่ายครับเรียบร้อยโอ้โหประตูต้องชมครับแกอ่านเกมออกเลยครับ
ไม่ใส่แล้ว เต็มข้อเลย
มายืนคอยที่เท้าเลยครับ
มา
พี่แวนเนี่ยผมก็เห็น
รับ
ดีกาการเล่นแกสุดยอดนะครับเล่นทีมอุตสาหกรรมมานี่ใช้ได้ครับพี่แว่นเรา
เข้าดิ
ถึงจะมีแว่นเนี่ยยังใช้ได้แต่ก็ ระวังด้วยนะครับระวังเรื่องการปะทะด้วยพี่แว่นนะ พี่หมานบางทีนักเล่นผู้เล่นใส่แว่นเล่นหาน้อยนะไม่ค่อยมีใครเล่นนะ อันตรายก็ต้อง save ตัวเองนะครับก็ ดูแลตัวเองด้วย ดวงตาของเราเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่มองเห็นครับ
น้อยได้ จับเขาก่อนเนาะ
<laughs> เมื่อนานๆเจอหมวดที
มาถึงเลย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  ถางไหมเห็นบอลน่ะ เพื่อนได้แล้วถางให้เล่นบอลได้กันนั่นแหละ อ่านด้วยอ่านด้วยเขาให้ใครอ่ะ
โอ้หมวดแจ้งไม่บอกผมไม่รู้ด้วยโอ้โหสารวัตรยืนกองหลังเพราะไม่มีเบอร์ไม่มีรายชื่อนะครับก็ต้องขอโทษทีครับท่านสารวัตรสิ่งฝีมือของท่านนี่สุดยอดครับ ครับ แล้วก็คนที่ยิงเข้า
บังก่อนบังตัวบังก่อน
คืนบังคืนบังคืนบังคืน บังคืนไม่ได้
สะโพกไปไหน
หมดแรงไม่มีไม่
ผู้กองโอ้โหผมถึงว่าดูสิวิริยาการเล่นครับมันแตกต่างจากคนอื่นครับมีผู้กองครับผู้กอง ครับ ถ้ามีรายชื่อผมก็จะเรียกถูกครับ
คอนเนคชั่นไว้ดิ
จิมออกจิมออก
นี่ขอบคุณหมวดแจ้งครับที่แจ้งให้ทราบครับขอบคุณนี่เพื่อนรักกันมาตั้งแต่นานครับโอ้โห แต่ก็เดี๋ยวแข่งบางช้างเหนือครับวัดบางช้างเหนือ แข่งเสร็จที่วัดนู่นนะวังน้ำขาว ตอนนี้ก็ได้ช่วงเทศกาลแข่งกีฬาตะกร้อรถบกงานวัดเขาจัดกัน ต่อไปก็วัดหอมเกตแล้วก็ท่าพูด ทรงขนอง <laughs> ตามเยอะแยะไปหมด มาดูกันใหม่ครับ ผมยังไม่เห็นหมดแรงลงกองหลังสุดยอดนะครับเนี่ย วันนี้ไม่ได้เล่น ให้สารวัตรเล่นแล้วโอเคขอบคุณหมวด
พอแล้วมั้งมากันครบยัง
มาดูกันใหม่ครับ
โอเค
ซีซี ดีดีซีเนียครับ
ครับขอบคุณมากขอบคุณนะ
นำอยู่ 5-2 ครับ แมมเบอร์ก็มีโอกาสที่จะตีโต้ขึ้นมามั้งครับสวปครับขอบคุณครับถ้ามีชื่ออะไรนี้พี่สมัครรู้ได้นะ
เดียวคนเดียว พลิกไปพลิกไปคนเดียวฉีกไป
กองหลังชื่ออะไรนะ
ด้อมไปดิ
กองหน้าศูนย์หน้าที่ยิงสัตว์เทคนิคนี่สุดยอดนะครับ
นิดเดียว
ผู้กองมุกของผม
ตามไม่ได้แต่ไม่ได้
เจอหน้ากันก็ทักทายกันบ้างนะ <laughs> ไม่รู้ ห้ามเมาแล้วจับนะ เจอด่านผมเป่าจับตลอดขอเถอะขอเถอะ โดนทุกทีเลยก็มาทุกทีเอาบทเขาเลี้ยงเหล้ากลับไปก็เมาสิ ไม่มาเรากินไม่กี่แก้วก็โดนเหมือนกัน แก้วเดียวนะครับแก้วเดียวแต่หลายครั้งครับ มาดูกันใหม่ครับซีเนียร์ครับดีๆซีเนียร์นำอยู่ครับ นี่จ่ายบอลสั้นๆครับใจเย็นครับเนี่ยเพราะว่าครอบครองบอลดีครอบครองบอลมากที่สุดดีมีโอกาสชนะไปแล้วครึ่งหนึ่งครับตอนนี้แมมเบอร์ก็มีโอกาสตีโต้มาครับดีๆแมมเบอร์ซ้อมสนามประจำแล้วโอ้โหเป็นแกล้งผู้กองผมสามารถใช่ไหม
เชียนข้างหน้าเลยเชียน ฉีกข้างหน้าเลยพี่มัก
พี่มึกเดี๋ยวโดนนะผมไม่รู้นะผมยังโดนจับเลยพี่มึก เดี๋ยวนี้มึกนะโดนเนี่ยแกล้งกันนะผมเพื่อสาวเจ้าแย่ให้สนุกนะ ไปเลยเอาไปครับซีเนียร์แมมเบอร์ลุกหน่อยครับมาเราเจ้าของสนามนะซ้อมกันทุกเย็นนะอาจารย์บอลโค้ชมาตอนนี้ ต้องดูผู้เล่นนะครับใจอยู่ตรงไหนครับผู้เล่น พี่คนนี้ก็เห็นตลอดครับหมายเลข18นี่ อายุอานามนี่สุดยอดครับ30 กว่ามันน่าจะ50 กว่า
โอ้
ระวังระวัง
ไปเตะแกแล้ว
ไม่เป็นไรครับลูกนี้ผู้ตัดสินบอกว่าเล่นบอลครับ ยังได้บอลอยู่ครับ
ฉีกซ้ายหน่อยฉีกซ้ายหน่อย
ดีๆแบบเบอร์ต่อมาต้องรีบทำครับเอาสักลูกหนึ่งครับผมยังเอาใจเชียร์อยู่ยังอยากดูยิงใครก็ได้ครับยิงให้เข้าครับ ของบอลเลี้ยงบอลไป
กองแล้วมันฉีกมันไม่มีตัว
ครับเรดดิ้งบอลมาครับซีเนียร์เล่นสั้นๆครับจ่ายมาครับไม่ผ่านครับ
ยืนรอข้างหน้าคนหนึ่งเวลาหลุดมาก็
ดีๆแบบเบอร์ ทำยังไงครับ ทำยังไงต้องรีบทำครับเลี้ยงไม่โตครับจ่ายมาแล้วครับเลี้ยงช่องมาครับดีครับจ่ายโอ้แต่ไม่ผ่านกองหลังของดีๆซีเนียร์ครับ
ไปเลย
ไปเลยไปเลยน้องไปเลย
เพาะบอลมาแล้วครับจ่ายบอลไปสวยครับวิ่งทับทางไปสวยครับ บอลนี้ ไปตก ก็จริง ไม่รู้ด้วยแล้วเราก็ไม่รู้ด้วย ผู้ภาคไม่ใช่มาผิดพี่ประมาทไม่เป็นไรเราถือว่ารู้ที่หลังก็ยังดีกว่าไม่รู้
มีคู่อ่ะ
ไม่เป็นไรเอามาดูซีเนียร์มั้ง
มีคู่ดิเริ่มต้องมีคู่
มองมาพี่โอ้ยทันไหมไม่ทันครับมาเข้าเท้าแบมเบอร์มาครับแบมเบอร์มีโอกาสครับทำต้องรีบทำครับตอนนี้ยังบุกไม่ถึงครึ่งสนามเขาเลยนะครับยังไม่ผ่านครึ่งสนามครับดีๆแบมเบอร์
เริ่ม ไม่มีคู่อ่ะเวลารับเรายืนแบบ อย่ากินแรงเพื่อนดิ
ทำยังไงครับวนกลับไปอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องลุกอย่างเดียวครับเสียแล้วไม่มีอะไรเสียต่อครับ กองหลังนี่เป็นตำรวจด้วยกองหน้าตำรวจกองหลังสุดยอดทั้งสองท่านเลยครับต้องชมขอชมครับฝีเท้าลายมือนี่ มีโอกาสเลยครับ นี่ถ้าเป็นทีมชาติได้เหมือนกันนะมีโอกาสไม่ผ่านแบมเบอร์ ดีๆแบมเบอร์ทำอะไรต้องทำโอ้โห ดีๆซีเนียร์แกอ่านเกมออกหมดครับว่าจะจ่ายใครจ่ายใครครับแกดักหมดครับมาแล้วมีโอกาสเหมือนกันแล้วอยากจ่ายหลักอีพีเมิร์กทำอะไรทำพีเมิร์กพร้อมทำไงมานะมาแล้วโอ้โหมีโอกาสครับแต่ถูกดีๆซีเนียร์สกัดบอลออกไปได้
ข้างหน้าเลยเชียน ข้างหน้าเลยไปเลย สายเนี่ย
แต่ลูก corner มีจังหวะแล้วมีโอกาสต้องทำครับบอลตกเล็กนะครับทำอะไรต้องทำครับเลี้ยงอย่างเดียวไม่มีคะแนนเลี้ยงให้ครับทำไงยิงอย่างที่ผมบอกโอ้โหถูกต้องแล้ว ไม่ตรงกรอบเท่านั้นเองครับ ถ้าเด้งออกมาอย่างผู้เล่นเพื่อนยังซ้ำได้ครับยิงไปก่อนครับ
ยอดอ่ะ ยอดกลางให้หน่อย
ซีเนียร์นี่เล่นสบายครับโอ้โหโคตรบอลเลยครับตอนนี้มาดูทักษะการเล่นครับจ่ายบอลชัวร์ครับชัวร์ช้าแต่ชัวร์ครับ
กลางให้หน่อย กลางให้หน่อย
ครับต้องของบอลดึงบอลหลบบอลนะถูกบอลแยกไปได้ครับยังได้บอลครับหมายเลข2ระวังดูด้วย เขาเล่นบอลง่ายๆครับชั้นเชิงครับฝีมือครับผมยอมรับเลยสีฟ้านี่สุดยอดครับสกัดบอลออกไป อยากเล่นง่ายแต่เล่นไม่ได้ เอาว่าไปครับทุ่มเข้ามา
ไปเลย
แมมเบอร์ยิงเข้ามา นั่นแหละครับไม่เป็นไร จบด้วยการยิงครับ
ยึกไง
ผู้กองมุกพงผู้กองแกไวจริงๆครับแกได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาครับ
4 คนร้อยไง
พวกนี้เขาผ่านการฝึกมาเยอะครับแต่ถ้าทิ้งแย่เลยนะอันนี้ผู้กองแกยังซ้อมประจำผมเชื่อได้ครับ
ให้เลยวันทัดดิ
ฝีเท้าไวมือนี่สักสุดยอดเท้าซ้ายเท้าขวาได้หมด
ฉีกข้างหน้าฉีกฉีกฉีก
มาเลยครับแบบเบอร์
ใส่ได้ใส่เลย
ยิงครับ ไม่ผ่านครับอย่างนี้ลูกนี้ รับแบบง่ายๆครับดีซีเนียร์ครับ เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆครับตอนนี้ 5-2 แบมเบอร์จะทำอะไรได้บ้างครับต้องช่วยกันหน่อยขยันครับรอเพื่อนจ่ายอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องช่วยกันด้วยครับ เดินขยับไปนิดนึงครับ
ไม่มีใครดีเลย์ให้ไง
ทำช่องสักนิดนึงครับเพื่อนจะได้จ่ายง่ายๆซีเนียร์ทุ่มมา ใกล้ๆครับเอาบอลลงครับลงมาคืนมาให้เพื่อนครั้งหนึ่งมาสองท่านนี่สุดยอดครับคืนมา27ตั้งบอลใหม่ set play กันใหม่ครับตั้งเกมใหม่ครับไม่ทำไม่แน่ใจไม่ทำครับ
ไปเลย นิดเดียว
ใจเย็นแล้วพอนำไว้เยอะครับบอลที่นำก็คือเนี่ยนะครับเลี้ยงแล้วจ่ายไปจ่ายมาให้รอให้ผู้เล่นเขามากวดครับ ถ้าไม่กวดแล้วก็จ่ายเวลาทวงเวลาให้หมดไปเรื่อยๆครับ ได้ครับซีเนียร์ครับซีเนียร์จ่ายบอลขึ้นมา ไม่ดีครับลูกนี้ถูกแบมเบอร์แยกกลับไป
ข้างหน้าเลยเชียร์ข้างหน้าเลย
ดีๆแบมเบอร์ทำเร็วๆทำอะไรต้องทำนึกได้ทำเห็นเพื่อนต้องจ่ายครับไม่จ่ายดึงไปดึงมาโดนแยก
น้อยข้างหน้าเลย
นานดึงบอลกลับขึ้นมาครับ
ฉีกออกหน่อยตั้มฉีกออกริมเส้นไปหน่อย 2-3ตัวแล้วจุกกันอยู่อ่ะ
แบมเบอร์ทำไงครับ ยังไม่บุกครับยังไม่มีช่องครับไม่มีช่องไงผมบอกแล้วไม่ทำช่อง
อย่าโยนอย่าโยน
ไม่บังช่องเพื่อนกระจายไม่ได้นะครับ
เล่นก็บอลน่ะเล่นก็บอลน่ะเล่นตำแหน่งด้วย
นี่ขนาดดีๆซีเนียร์เล่นมา3แมตช์นะครับ
ย้อนออกมาขวาฝั่งนี้เลยออกมาฝั่งนี้
แกยังเรี่ยวแรงสุดยอดเลยครับ
ฝั่งนู้นมัน3ตัวแล้ว พี่ออสออกมาฝั่งนี้ละ
คืนมาให้หมายเลข27ครับ คืนไปให้กองกลางอีกแบมเบอร์ได้โอกาสแล้วได้โอกาสแล้วโอ้โหพี่อ้วนผมลูกนี้มันโด่งไปหน่อยก็ตัดสินใจยากครับจะใช้หัวหรือใช้เท้าดี
พักบอลก่อนนอน
ลูกโด่งมันก็ต้องพักอกกับใช้ศีรษะนะครับ ตุ่มสั้นๆมาให้เพื่อนครั้งหนึ่ง แบมเบอร์ได้แล้วพี่บัส โอ้โห ออกมึงทำให้เห็นมันก็ได้วะเฮ้ย <laughs> ผมอย่าเล่นนะ คือแอดน้องแอดมันอายุน้อยกว่าเรา อ่ะเป็นลูกฟาวครับลูกฟาว
เอ้เขาสองตัวเองเขาสองตัวรับสี่ตัวเหรอ
ยิงก็ได้ครับ
แค่สองตัวเอง
<laughs> ยิงก็ได้ครับจ่ายก็ดี <laughs> ยิงก็ได้จ่ายก็ดีครับเรื่องนี้ ไม่ได้ชี้แนะครับยิงจริงๆอย่างที่ผมพูดครับตำรวจ หัวใจยังอยู่ที่สายห้ามาเดิมนะที่เดิมโอเควางเว้นผ่านไปจะได้ไปทักทายกันบ้าง เป็นเบียร์อย่างเดียวโอเคได้ ลูกโอ้โห แอดเห็นไหมเห็น ไอแอดไม่เห็นไออุตส่าห์ไม่เห็นนะ <laughs> ยกเท้าทุ่มมา บอลไปครับไม่ผ่านดีดีแมมเบอร์ทำอะไรรีบทำเร็วจ่ายขึ้นมาหมายเลข88 88เรียงบอลเข้ามาได้เพิ่งได้บอลเร็วมาคืนมาโอ้โห มาซีเนียร์แกอ่านช่องออกหมดครับแกขยับทุกคนนะครับพอบอลแบมเบอร์ได้นะครับซีเนียร์แกขยับมารอหลักแล้ว แบมเบอร์ทำไงลูกโด่งต้องใช้ศีรษะระวังพี่แว่นแว่นด้วยระวังลูกไหนเล่นไม่ได้อย่าเล่น ปล่อยไปได้บ้างก็ปล่อยไปเอ้ยนี่เท้าซ้ายไม่ถนัดครับ เปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลาครับ
พยายามอย่าโยนอย่าโยน
เราอายุอานามเยอะแล้วนะ
ไปเล่นกับบอลน่ะ
ผัดกันเล่นเข้าแล้วออกออกแล้วเข้าไงได้ครับ นี่เนี่ยแยกไปได้แล้วไวกว่าครับไวกว่าครับเนี่ยโดนนะครับโดนไหมโอ้โหเข้าเท้าซ้าย ข้อเท้ากาวนกแกใช้ได้ครับ ทีเนี่ยยังได้บอลครับต้องดึงกลับมาตรงนี้ ถูกสกัดออกไปได้ พี่เมืองหมายเลข31ครับมีการเล่นบอลครูกับผมมาตลอด ครูนครปฐมสู้เราไม่ได้3,000ส่วนมากตอนนี้ไม่มีบอลครูแล้วนะเมื่อก่อนเชิญไปเล่นประจำ 3,000ได้แชมป์ประจำ